5 ราศีที่ท่านต้องระวังในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ มีอยู่5ราศีจะหยิบจับจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงาน การเงินโชคลาภและความรักอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ ทั้งหมดก็มีอยู่5ราศีเรามาตรวจดูสิว่ามีราศีอะไรกันบ้างและมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่า ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังมีอยู่5ราศี นั่นก็คือ ราศีที่หนึ่งนั่นก็คือ ราศีสิงห์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการโยกย้ายหรืออาจจะมีการ พักงานบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านต้องระมัดระวังการทำงานอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นงานที่ท่านทำก็อาจจะมีการเบื่อหน่ายด้วยตัวเอง หรืออาจจะมีการท้อถอย งานที่ท่านทำในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่บางทีบางครั้งก็อาจจะมีการขัดใจ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ทำร่วมกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังไว้อย่างดี ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาอาจจะมีเจ้านายคอยจ้องจับผิดหรือว่ามาคอยดูเราอยู่เรื่อยๆจะทำให้เรานั้นเกิดการประมาท หรืออาจมีการหวาดระแวงเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงานบางทีบางครั้งอย่าไปไว้ใจใครคนที่ร่วมทำงานด้วยกันอาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเรา อาจจะทำให้เรานั้นต้องเสียชื่อเสียเสียงได้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนตุลาคมนี้แต่ถ้าหากว่าท่านมีงานใหม่ๆเข้ามา ก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจและระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรือว่าเป็นงานใหม่ๆเข้ามานั้นต้องระมัดระวังไว้ให้ดีการเซ็นสัญญาเอกสาร ถ้าหากว่าเราอยู่ในด้านของการ ทำงานในชิ้นนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราเซ็นผิดหรือว่า ตรวจดูทานอะไรไม่เรียบร้อยอาจจะเดือดร้อนได้ ในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังไว้ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์โดยเฉพาะในเรื่องของการงานให้ท่านระมัดระวังไว้ ต่อมาราศีที่สองนั่นก็คือราศีตุลชาวราศีตุลนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังไว้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทอง ต้องตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นลงไปมิฉะนั้น อาจจะผิดพลาดได้จะเดือดร้อนในภายหลัง และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลถ้าหากว่ามีคนมาชักชวน ให้ท่านไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าสวนอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าหากว่าเราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนที่เขามาชักชวน ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อย่าไปไว้ใจ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ก็อย่าไปร่วมกับเขาถ้าหากว่าเราร่วมไปแล้ว เราอาจจะขาดทุนก็ได้ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินทองก็จะ มีการขาดทุนจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้ในช่วงของเดือนนี้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการเงินการทองอย่างมากๆในช่วงนี้ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นเดียวกันถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้จะลงทุนอะไรถ้าหากว่าท่านจะคิดค้าขายลงทุนอะไรก็อย่าเพิ่งลงทุนจะเป็นการดีชาวราศีตุลนั้นอาจจะมีการขาดทุนหรืออาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังเงินทองที่เราลงทุนไป ก็อาจจะมีการสูญเปล่าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลต้องระมัดระวังต้องประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านประหยัดอดออมท่านก็จะไม่ค่อยเดือดร้อนแต่ถ้าหากว่าท่านปล่อยตามเรื่องตามราวท่านก็จะมีรายจ่ายเรื่อยๆจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั้น ต่อมาราศีมีน ราศีมีนท่านต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นอาจจะมีการเจ็บป่วยบ่อยครั้ง ด้วยโรคเก่าๆหรือโรคใหม่ๆอาจจะมีเข้ามาท่านในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรง <coughs> ท่านจะเจ็บป่วยบ่อยครั้งให้ท่านระมัดระวังไว้ บางครั้งก็ต้องไปพบแพทย์ไปพบหมอบ่อยครั้ง บางทีบางครั้งโรคเก่าๆอาจจะมีติดเนื้อติดตัวมาก็อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพ และพรานามัยทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้อีกด้วย อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่ากระทันหันก็เป็นไปได้ ในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระวังไว้อย่างดี ในเรื่องของการเดินการเหินไปไหนก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังสุขภาพของท่าน อาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องหน้ามืดตาลาย ให้ท่านระมัดระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมีนในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของสุขภาพและปรานามัยให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่สำหรับคนที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งเกี่ยวกับโรคประจำตัว นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนตุลาคม ต่อมาราศีกันอันนี้ท่านระมัดระวังอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั้น ท่านจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุ อาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ในเรื่องของการงาน อีกอย่างหนึ่งทำอะไรก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ตั้งใจเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ระวังไว้ให้ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันการงานต้องระมัดระวังไว้ อุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ชาวราศีกันจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาก็ต้องระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำก็ให้ท่านระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ โดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวในช่วงนี้อุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของการทำงานการอารมณ์ร้อนอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ชาวราศีกันระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่รู้ตัวหรืออีกอย่างหนึ่งท่านจะไปสังสรรค์ไป คบปะสังสรรค์อะไรกับใครในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีจะมีเหตุเกิดขึ้นในท่านระมัดระวังไว้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ต่อมาราศีที่ ต้องระวังอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีมังกร ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้ ให้ดีในเรื่องของคำพูดคำจาถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆในช่วงนี้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรือมีความคิดเห็นแตกต่างกันถ้าหากว่าเราเพิ่งรักกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆชาวราศีมังกร ต้องระมัดระวังไว้ดีคำพูดคำจากิริยา วาจาที่เราใช้อยู่ในแต่ละวันนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่าทัศนนิสัยอาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้บางคู่บางราย อาจจะมีการเลิกลากันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเขาไว้ถ้าหากว่าท่านรักกันมานานก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจาอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนเข้าหากันก็จะมีการเลิกลากันได้ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันให้ท่านระมัดระวังไว้และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเรารักกันมานานหรือว่ารักกันมายั่งยืนให้ท่านระวังมือที่สามอาจจะมีเข้ามายุยงส่งเสริมให้ท่านนั้น ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการเลิกลากันได้ท่านจะต้องใจหนักๆหูหนักๆไว้อย่าเชื่อใครในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ในเรื่องของความรักความใคร่ต้องระมัดระวังไว้คนที่ยังเป็นโสดหรือว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้อาจจะไปเจอคนที่ถูกตาต้องตาต้องใจอาจจะต้องระวังไว้อาจจะมีการหลอกลวงเขาอาจจะไม่จริงจังหรือว่าเขาอาจจะไม่จริงใจกับเราก็เป็นไปได้บางทีบางครั้งนั้นเขาก็อาจเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเราคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังรวมกันถึงคนที่เป็นเพื่อนให้ท่านระมัดระวังไว้เพื่อนรักเพื่อนเกลออาจจะมีการ ผิดใจกันหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ ทั้งหมดก็มีอยู่5ราศีที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็มีราศีสิงห์ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานราศีตุลเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ราศีมีนนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ราศีกันนั้นก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุราศีมังกรก็ให้ท่านระวังในเรื่องของความรักความใคร่ทั้งหมด5ราศี ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านต้องระมัดระวังไว้ตามที่เราได้ชี้แนะแนวทางให้ท่านได้รับรู้กัน ท่านฟังกันแล้วก็ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี